วันนี้ผัดถั่วลันเตาค่ะ ผัดถั่วลันเตาใส่เห็ดหอม เป็นเมนูมังสวิรัติได้เลยนะคะสำหรับเมนูวันนี้ วันไหนนะคะที่แบบว่าไม่มีเวลามากพอรีบๆหรือว่านึกเมนูไม่ออก ก็จะผัดผักเป็นเมนคอร์สอย่างหนึ่งละ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไข่ต้มไข่ดาวหรือไข่เจียวประมาณนี้ค่ะ และที่บ้านก็ชอบทานด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับหยาบนะ ผัดจนกระทั่งกระเทียมเหลืองหอม จริงๆแล้วเราสามารถผัดเหมือนกับผักบุ้งไฟแดงได้เลยนะคะ แต่ว่าแอนจะใส่กระเทียมลงไปก่อน ตามด้วยเห็ดหอมสดค่ะ เห็ดหอมสดก็หั่นชิ้นไม่ต้องเล็กมากเนาะ เวลาทานเขาก็จะแบบ มีความรู้สึกว่ามันได้ทานเห็ดหอมที่แบบเต็มๆคำ พอเห็ดหอมเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปเลยค่ะ ถั่วลันเตาเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ย เราก็จะเด็ดหัวกับหางเนาะ แล้วก็ดึงเส้นตรงหลังมันออก ล้างแช่น้ำนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วนำมาผัดค่ะ ถั่วลันเตาสุกง่ายค่ะ ผัดไม่นานก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาทานแบบ กรอบๆกำลังอร่อย เมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูที่คุณแม่แอนชอบมากค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง แค่พอตัดรสเค็ม ก็พอค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรส ใครจะใช้ผงปรุงรสนะคะ หรือว่าซอสปรุงสำเร็จที่เป็นขวดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เพราะบางทีอยู่ต่างประเทศอาจจะต้องแบบใช้เป็นเครื่องปรุงแบบนั้นใช่ไหมคะ หรือจะผัดง่ายๆแบบที่แอนทำนี้ก็ได้ค่ะ พอผัดเสร็จเรียบร้อยเราจะใส่ซอสหอยนางรมเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมเสร็จก็ผัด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 อย่างรวดเร็วนะคะ โรยหน้าด้วยพริกไทยแล้วก็นำขึ้นเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ถั่วลันเตาเนี่ยสีสดสวยนะคะ แล้วก็ไม่ดำคล้ำด้วยน่าทาน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะสำหรับเมนูถั่วลันเตานะเป็นเมนูที่มีประโยชน์ด้วย ใครทานมังสวิรัติก็ไปลองทำได้เหมือนกันค่ะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุขกับการเข้าครัวทำอาหารนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ